นี่ครับ พาราคูด้านะทรง SG นะอันนี้ก็จะใส่ได้เพราะว่าตรง body ของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมมันเลยก็เลยสามารถใส่เข้าไปกับไอกระเป๋ากีตาร์ตัวนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับช่อง Mr. Review อีกแล้วนะครับผมก็คือวันนี้นะครับผมมีกระเป๋ากีตาร์มารีวิว1ตัวก็คือตัวนี้เลยนะครับผมตัว สีเขียวนะฮะ ตัวเส้นนี้จะเป็นสีเขียวนะครับก็เป็นกระเป๋าสีดำนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งไปซ้อมดนตรีมาแบบเลยนะฮะก็มารีวิวกันนะครับผม ขนาดความยาวของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลยว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอาตลับเมตรมาเลยนะ ขนาดนะฮะจะอยู่ประมาณราวๆ103เซนนะครับผม103เซนนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับพวกกีตาร์ standard นะฮะเดี๋ยวเรามาวัดตรงฐานตัวนี้ว่าเท่าไหร่นะครับ ตรง body ของมันนะผมวัดเลย body ของมันนะจะอยู่ที่ประมาณ35 36อ่ะประมาณ36นะครับ คร่าวๆนะประมาณ36นะครับก็กีตาร์ที่ผมใส่มาเนี่ยจะเป็น ทรงเขาเรียกทรง SG นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้สายเอาออกก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสายนะครับนี่ครับ จะเป็น พาราคูด้านะทรง SG นะอันนี้ก็จะใส่ได้เพราะว่าตรง body ของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมมันเลยก็เลยสามารถใส่เข้าไปกับไอกระเป๋ากีตาร์ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ จะมีตัวจับตัวนี้มาให้นะฮะตัวจับตัวนี้นะฮะก็สามารถเอาตีนตุ๊กแกออกมาแล้วก็ ใส่อย่างนี้ได้เลยก็คือเอาไว้ล็อกนั่นเองนะมันทำให้กระเป๋าเนี่ยไม่แหกออกนะครับเอาไว้ล็อกนะฮะแล้วก็มี ตัวนี้ครับ กระเป๋าฮะ นี่ฮะ เอาไว้ใส่พวก สายแจ็คนะฮะ สายแจ็คต่างๆแล้วอุปกรณ์ต่างๆนะฮะตัวนี้ก็สามารถใส่ได้นะฮะแล้วก็ ข้างในนะครับผมจะเป็นฟองน้ำนะค่อนข้างที่จะนุ่มนะฮะก็คือข้างในเนี้ยเป็นฟองน้ำกันกระแทกนะครับผมที่ผมจับดูเนี่ยมัน น่าจะประมาณเกือบ1เซนนะครับความนุ่มของมันนะก็คือมี2ด้านนะครับถ้ารวมกันก็ประมาณเกือบ2เซนนะครับผมเนี่ยมันมีด้านนี้กับด้านนี้นะให้ความนุ่มนะครับแล้วก็กันกระแทกกีตาร์ได้ดีนะครับผม นี่ ผมใส่เข้าไปเลย ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ พอดีเลยนะกับ 2 SG ที่ผมมีนะครับ เนี่ยเราใส่เข้าไป นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกระเป๋ากีตาร์ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามว่ากีตาร์ทรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็คุณก็วัดขนาดกีตาร์มานะครับผมว่า ตรงกับที่ผม ให้สเปคไปหรือเปล่านะความยาวก็ประมาณ100ลืมเลยนะฮะ วัดใหม่ ความยาวนะฮะก็ประมาณ103เซนนะครับผมแล้วก็ body กีตาร์นะฮะ ตรงตูดมันนะอยู่ที่ประมาณ 35 ผมให้ประมาณ35เซนนะฮะ ประมาณ35เซนนะความยาว103เซน body 35เซนนะฮะถึงสามารถใส่ตัวนี้ได้ก็คือ มันจะพอดีเลยแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะกระทัดรัดนะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่ชอบเล่นกีตาร์หรือว่าผู้ชายที่แบบว่าอยาก พกพากระเป๋าเล็กๆนะฮะเพราะว่าบางครั้งเรา มอไซค์ไงมอไซค์ไปเล่นดนตรีกลางคืนอย่างเงี้ยมัน โอ้เทอะทะนะบางครั้งแบบมีพวก เคสกีตาร์ที่มันเป็นแบบกล่องไอ้แบบกล่องก็ดีแต่การเคลื่อนที่หรือว่าการโยกย้ายไปไหนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะฮะเป็นกระเป๋าดีกว่านะครับผมดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเรานะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะกับสินค้าตัวใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ